โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนชาว FC Online กันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมช่อง PHETWEATHER อีกเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปรีวิว ID Full Team นะ เป็นทีมโปรตุเกสครับ ซึ่ง ID นี้เป็น ID ของ Michael04 จอมป่าแห่ง FC Online นะ เป็นอีก ID ที่เซลลอททำให้เหมือนกันครับ ID นี้ ป่าเดี๋ยวเราพาไปดู line up 11ตัวจริงกันเลยดีกว่าว่าจะโหดแค่ไหนนะ เริ่มไปที่ ST เป็นคริสเตียโนโรนัลโด PCC โอ้ความเร็วให้มาถึง 145 นะ อันนี้อัพ TC ไปด้วยนะครับ สปีดต้น 144โอ้พลังการยิง 145 ยิงไกล 144 พลังทองอลามเลยครับ พลังแฝงโอ้ไม่มีเลี้ยงบอลเร็วนะ มียิงไกลได้ดี แล้วก็มี เลี้ยงผิวครับ มีพลังแฝง playmaker ขนาด2เท้านะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตอนนี้โอ้114 ล้านเลยนะตัวนี้ สำหรับคริสเตียโนโรนัลโด PCC ถึงจะเก่าแต่เก่าแน่นอนครับตัวนี้ ถัดลงมาเป็นหลุยส์ฟิโก้นะครับ PCU โอ้โห ไม่สองเท้านะ ปีนี้ 54 ถ้าเวล 5 ก็ พลัง 142 นะ ความเร็วอัพมาแล้วครับ 146 สปีดต้น 147 โอ้ พลังการยิงทองอลามเลยนะ 144 ยิงไกล 143 ตัวนี้พลังแฝงค่อนข้างครบอยู่ครับ มีเลี้ยงบอลเร็ว มียิงปั่น มียิงไกล โหดว่ะตัวนี้ เสียดายนะไม่สองเท้าหูยิงโค้ง 148 เลยนะหลุยส์ฟิโก้ พวกพลังเลี้ยงบอลคือทองเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาของหลุยส์ฟิโก้กัน หลุยส์ฟิโก้ 42 ล้านนะ PCU โอเค CM ใช้เป็น UCBO นะ ถอยลงมาเล่นเป็น CAM พลังของ ST คือ 144 นะสำหรับ UCBO ปี BDO บวก8นะ ตัวนี้ก็โหดมากครับ พลังแฝงมีเลี้ยงบอลเร็ว มียิงไกล ความเร็วทะลุ 150 สปีดต้น 151 โอ้โห จบสกอร์ 150 ปียูเซโหดจัง พลังการยิง 149 ยิงไกล 144 โอ้โห โหดมากยูเซเนี่ย เราไปดูราคากันครับ UCBO 75 ล้าน หนักๆทั้งนั้น 3 ตัวปาไป 200 กว่าล้านแล้วนะตอนนี้ มาไปดูทางขวากันครับ เป็นเปาโลฟูเต้นะ ปีวิดีโอเช่นกันครับ พลังแฝงมีเลี้ยงบอลเร็วที่โดดเด่น มีเลี้ยง 1-1 นะ กับพลังความเร็วให้มา 145 อันนี้อัพไปแล้ว สปีดต้น 144 ตรงอื่นทรงๆนะ ฟูเตมันจะทรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงยิงโค้งสิ โอ้โห ยิงโค้ง 141 แต่มันจะเลี้ยงบอลดีครับเนี่ย ดูพลังเลี้ยงบอลมันดิ 150 คล่องตัว 147 เล่นง่าย มาเราไปดูราคามันสิ ตัวนี้2เท้านะครับ ราคา 19 ล้านเบาๆ แล้วก็คู่กลางครับ เป็นชาวกันเซโลนะ ปี 24 EP บวก8โอ้โห ดูพลังเปิดมาก็ทองอลามเลย แต่จบสกอร์น้อยอยู่แล้ว เพราะมันเป็นแบ็คนะครับ ตัวนี้ แต่เราเอาถอยมาเล่น CDM พลังแฝงก็มี Finishing Shot มี Playmaker ไม่มีเลี้ยงบอลเร็วได้ไงวะ มี Ailing Cross มาเปิดบอลดี ความเร็วให้มาถึง 142 เลยนะ สปีดต้น 145 พลังการยิง 140 ยิงไกล 140 เราไปดูตรงยิงโค้ง โอ้โห ยิงโค้ง 144 ปั่นหายครับตัวนี้สำหรับชาวกันเซโล ราคาอยู่เท่าไหร่ ราคาตอนนี้ขึ้นไป 36 ล้านแล้วนะ เคยลงมา ผมเคยเห็นตอนมันลงมาประมาณ 30 โคตรน่าซื้อตัวนี้ แล้วก็คู่กันเป็นบูโน่แฟร์นันเดสครับ ปี 25 TY บวก8นะ ปีนี้ถนัด 54 ครับ พลัง stat ก็ 144 สำหรับตำแหน่ง CAM CM นะ พลังแฝงครบมาก มี Finishing Shot มียิงไกล มี Ailing Cross มี Playmaker ด้วยนะ มีส่งไกลแม่นยำด้วย พลังก็โดดเด่นไปทางพวก พลังการยิง โอ้โห 149 ยิงไกล 149 โอ้โห พลังทองอลามนะ พวกตำแหน่งกองกลางเนี่ย ดูดิ ยิงโค้งเท่าไหร่ ยิงโค้ง 140 48 นี่ว่า ผมดูช่องผิดเมื่อกี้มัน ฟรีคิก ยิงโค้ง 148 ส่งไกล 148 เปิดบอล 147 อ่านบอล 151 โคตรเก่งนะกัปตันบูโน่ ปี 25 TY ราคาเท่าไหร่ โอ้โห ราคาไป 170 ล้านเลยนะสำหรับบูโน่แฟร์นันเดส 25 TY แบ็กซ้ายเป็นนูโน่ตาวาเลสครับ ตัวนี้ก็เป็นบวก 9 นะ เป็นรถ FP ไม่มีอะไรมาก พลังส่งๆ ถนัด 54 มีเลี้ยงบอลเร็ว ความเร็วพอได้ครับ พอเล่นได้ รถ FP มันก็จะประมาณนี้นะสำหรับแบ็ก ราคาก็ไม่แพง3 ล้าน 4 แต่อาจจะไม่ต้อง อาจจะไม่มีขาย ต้องพูดอย่างนี้ ต้องไปซื้อนอกเอา พวกแบ็กบวก 9 คู่หลังครับ เป็นรูเบนดีอาร์ตนะ แห่งแมนซิตี้ ปี 25 TY 8 พลัง 143 เลย ความเร็วแตะไปถึง 140 อยู่ครับ สีทองอยู่ สปีดต้น 137 ฝึกพิเศษเข้ามานะ โห ดูพวกพลัง CB แข็งแกร่ง 146 เลยนะ เข้าปะทะ ประกบตัวอะไร พลังกองหลัง 140 up เกือบหมด มีแค่ช่องควบคุมบอลเนี่ย จะ 136 ซึ่งถือว่าเยอะแล้วในตำแหน่งกองหลังรูเบนดีอาร์ตราคาอยู่ที่ 44 ล้าน หนักๆทั้งนั้นในดีนี้ คู่กันเป็นริคาโดคาวาโยนะ PCU บวก8โหดูความเร็วโดดเด่นนะ พลังแฝงกองหลังค่อนข้างครบ มี power header มีงู ความเร็ว 140 สปีดต้น 140 ดูพลังพวกกองหลังสิ ประกบตัว 146 เข้าปะทะ 144โหก็100ถือว่า 140 up เกือบหมดเหมือนกันครับ คล้ายๆรูเบนดีอาร์ต ราคาอยู่ที่ 31 ล้านนะสำหรับริคาโด คาวาโยปี CU บวก8แบ็คขวาเป็น เนลสันเซมิโดครับปี BTB บวก9ตัวนี้ก็พลังไม่น่ามีอะไร เป็นตัวลด FP เช่นเคยครับ แต่ความเร็วเกือบนี่นะ เกือบสีทองอยู่นะ 137 136 เนี่ย ราคาก็อยู่ที่2ล้าน8ครับ แต่เหมือนเดิมคงไม่มีขายต้องซื้อนอกนะตัวนี้ แล้วก็ประตูผมจะใช้เป็นเดียโก้คอต้านะ ปีไลท์บวก9ตัวนี้ใช้และชอบจัด ตอนแรกเขาจัดไว้ไม่ได้ใช้ตัวนี้นะ ผมชอบตัวนี้เลยเอาตัวนี้ลงนะ ตอนแรกเขาจัดไว้เป็นตัวนี้ โจเซ่ซาเนี่ยผมดูเล่นแล้วแม่งโคตรรั่วเลย พอมาเป็นเดียโก้คอต้าคือใช้ได้ครับ FP ยังไม่ตันนะ100 204 271 เดี๋ยวคงได้อัพทีมเข้ามาอีกเรื่อยๆ ถ้าปี 25 TS เข้ามานะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูไฮไลท์ของฟูลโปรตุเกสนะว่าจะเป็นยังไงไปดูกันครับ ยูเซผมไปไหนวะ อ๋อ ยูเซ CAM เหรอ ยูเซบิโอ ไหวไหวไหวโอ้ยเลยฟิกกูปาโลฟูเตโอ้โหเทียบกับไปตันบูโน่ขี้มึงเนี่ยโอเค น้องชายคิงโอ้แต่ไอโดมันหม่งโกงจริงนะหม่งดีจริงพี่โดวัดพี่โดโอ้โหบักโดบักโดพี่ก็พูดเกินไปจริงไหมน้องชายบูมคนนี้แหละนอนหลับไม่ตื่นไปกันดีกว่าวะน้องไปนอนรอที่สนามบินดีกว่าพี่เป็นห่วงว่ะจากใจเลยพี่ดูเป็นอาร์ตมากไหมโรนัลโดคริสเตียโน่สองเท้าใช่ไหมต้องยิงแบบนี้ระยะเผาขนหนุนเข้าไปเหนียวเหรอทันเชต้องเผาขนต้องยิงระยะเผาขนเท่านั้น ต้องเอาชัวร์ๆว่ะ โอ้โหดูยูเซดิเวอร์ไปยูเซ เมื่อวานก็มีช็อตอยู่ช็อตเท่ ยูเซบิโอกดไป2 เม็ดแล้ว ชิงเมนแรกอยู่แล้ว โด พี่โด โอ้โหยูเซมันเก่งมาก เอ้าฟูเตดิ้นให้ แล้วยิงเสาแรกงามๆ โอ้โหพี่โดซันแบ็ก ฟาดให้ว่ะลูกนี้ ไล่มา 3-2 นึกว่าเอาแล้ว เปลี่ยนไอดีและหนีก่อน ทำกันได้ พี่โด ฟูเต้ ของดีจัดอะ เอายูเซโชว์ไปแล้วตามเมื่อกี้ไงแปะ 3-4 ลูกเลยนะ นี่ไงยูเซ tap in เข้าไปเลย โอ้โหสวยไปลูกเนี้ย นึกว่าจิปปี้เจรอ power shot ตัวว่าง พี่โด มูเต้ มูเตเอาให้ กับปิตันบูโน่ ชูเอาคานเซโล กับปิตันบูโน่ อุ้ย โอ้โหยูเซมันชัวร์จัดชัวร์จริงนะ แม่งยื่นขา โอเคเสียรับ ต้องเข้าบ้างแหละโรเบิร์ตซันเชสจะเหนียวแค่ไหน โอ้โหโรนโดอ่ะ สายก็เรียบร้อยดิบาโลคูเต เรียบร้อยโรนัลโด โรนัลโดอ่ะ หลุยฟิกกุ้ย โอ้โหสวยไปลูกเนี้ย โอ้โหยูเซบิโอ ไอเกมมันเน้นเลยว่ะเกมใจเย็นน้องชายพี่ ยูเซ เหินไปหาจัดลูกเนี้ย กู guideline ไว้ก่อนดิเริ่มเหนื่อยแล้ว บังคับผิดไหว จะหลุด อุ้ย เหี้ยประตูโคตรเหนียวอะแทงโคตรสวย ทีนั้นเราขึ้นดำไปแล้ว เฮ้ย โอเค เหี้ยคอต้าเซฟให้วะ โอเคครับหลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะก็ถือว่าผ่านอยู่ครับสำหรับฟูลโปรตุเกส ตัวแบกๆเลยก็จะเป็น แนวลุกเนี่ยแหละแบกมากโรนัลโดยูเซบิโอนี่คือเอาให้จัดๆปูเตก็ ใช้ได้ครับ มีลูกปั่นโกงๆให้เห็นอยู่ส่วนคู่กลางนี่โดดเด่นไปทางยิงไกลนะครับ ยิงไกลโกงมาก2ตัวนี้นะ แต่จะเสียเรื่องพวกการเข้าปะทะเข้าสกัดนะครับตัวมันบางทั้งคู่นะ ก็อาจจะชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คู่หลังนี่แน่นๆเลยครับรูเบนดีอาร์สริคาโดคาวาโยเนี่ยคาวาโยนี่โดดเด่นทางความเร็ว รูเบนดีอาร์สนี่ ชนเอาอยู่ แข็งมาก ก็สำหรับใครที่อยากทำตามก็ลองไปทำได้นะครับฟูลโปรตุเกสอาจจะไม่ต้องโหดเท่านี้ก็ได้ ว่าโปรตุเกสเนี่ยยูเซบิโอเป็นตัวชูโรงได้ไง PJNM มันก็ไม่แพงนะประมาณ10ล้านปะ แล้วก็ฟูเตก็มีปีอื่น ใครเบื่อๆก็ อยากลองฟูแบบอินดี้แบบว่าคนไม่ค่อยทำก็ลองได้ครับโปรตุเกสก็ยังไม่ค่อยเห็นคนทำเท่าไหร่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับการรีวิวฟูลโปรตุเกสนะ ใครอยากให้ผมรีวิวฟูลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยครับใต้คลิป สำหรับวันนี้คงต้องจากกันไปก่อนนะครับใครไม่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามก็ฝากกดไว้ให้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าไปแล้วสวัสดีครับ